คุณ ดูนี่สิ สวยไหม
สวยดีนะ
นี่ก็ใกล้จะวันเกิดแล้วด้วยนะ
ได้สิ ซื้อเลย
จริงเหรอ น่ารักที่สุดเลย อะแล้วนี่ดูอะไรอยู่อะ
อืม พอดีว่าเนี่ยจะปีใหม่แล้ว ผมก็เลยคิดว่าจะซื้อเก้าอี้นวดเป็นของขวัญให้แม่
หรอ แล้วก็อีนวดราคาเท่าไหร่อะ
ก็ไม่เท่าไหร่นะ ประมาณ130,000อ่ะ เนี่ยคุณลองดูสิ แม่ต้องชอบแน่เลย
130,000เก้าอี้อะไรตั้ง130,000
ทำไมเหรอ
นี่พี่ทำไมซื้อของแพงให้แม่ขนาดเนี้ย ปกติแล้วอ่ะ ฉันขอพี่ซื้อกระเป๋าแต่ละทีอ่ะก็ต้องอ้างนู่นอ้างนี่ตลอดกว่าจะซื้อให้ฉันได้
แล้วคุณจะมาเปรียบเทียบกันทำไม คุณลองกลับไปดูที่บ้านสิ คุณมีกระเป๋าตั้งกี่ใบแล้ว แล้วปีเนี้ยผมเพิ่งซื้อเก้าอี้เป็นของขวัญให้แม่ชิ้นแรกเองนะ
ถ้าจะซื้อเก้าอี้นวดอ่ะ อันละ10,000 กว่าบาทก็มี เนี่ยใช้ได้เหมือนกัน แถมถูกกว่าด้วย
อืม ใช่ ใช้ได้เหมือนกันเลย
ต้องนี้สิ
แล้วว่าแต่กระเป๋าที่คุณจะซื้ออะราคาเท่าไหร่เหรอ
ไม่ค่อยแพงหรอก แค่แสนนิดๆเองอะ
อืม งั้นก็ซื้อใบละ10,000 กว่าบาทก็ได้สิ
นี่พี่หมายความว่าไงอะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าไงสักหน่อย ที่ผมจะซื้อเก้าอี้นวดให้แม่ตัวละ130,000มันแพงไป เลยจะให้ซื้อตัวละ10,000 กว่าบาท และทีคุณล่ะ คุณขอให้ผมซื้อกระเป๋าให้คุณทีละเป็นแสน แล้วถ้าอย่างนั้นน่ะ ผมซื้อกระเป๋าใบละ10,000 กว่าบาทให้คุณไม่ได้หรือไง เงินเดือนของคุณน่ะแค่15,000แต่เอ่ยปากขอทีเนี่ยซื้อกระเป๋าใบละเป็นแสน นี่คุณกล้าขอออกมาได้ไง
ก็เงินเดือนฉันเดือนละ15,000ก็พอใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของฉันไง
เงินเดือนของคุณ พอใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของคุณงั้นก็แปลว่าเสื้อผ้า เครื่องสำอาง แล้วก็กระเป๋าเนี่ย เงินผมหมดเลยใช่ไหม
ทำไม ถ้าใช่เราจะทำไมหรอ ฉันคบกับพี่ก็เพราะว่าเงิน ส่วนพี่ก็คบกับฉันเพราะว่าฉันสาว ฉันสวย และฉันก็อายุเพิ่ง20เราต่างฝ่ายก็ได้ benefit ต่อกันไม่ใช่หรอ ถ้าผู้ชายไม่มีปัญญาซื้อบ้านซื้อรถซื้อกระเป๋าซื้อเสื้อผ้าให้เนี่ย ฉันจะเอามาทำอะไรอะ
ใช่ ตอนเนี้ยเธอยังสาวเธอยังสวย แล้วเธอคิดว่าเธอจะสาวเธอจะสวยไปได้อีกสักกี่ปี ในอนาคตอ่ะผมจะหาเงินได้มากขึ้นเรื่อยๆ แต่คุณอ่ะมีแต่แก่ลงทุกวัน
นี่พี่พูดแบบนี้ พี่จะไม่แต่งงานกับฉันแล้วใช่ปะ
ถูกต้อง คุณไม่เคยอยู่ร่วมลำบากมากับผม แล้วทำไมผมต้องยอมลำบากเพื่อคุณด้วย ผมคงไม่เอาความสาวความสวยที่คุณมี มาแลกกับความสำเร็จทั้งชีวิตของผมหรอกนะ
พี่แต่ฉันจริงใจกับพี่จริงๆนะ ฉันอยากจะแต่งงานกับพี่ด้วย
พอได้แล้วคำก็แต่งงานสองคำก็อยากแต่งงานกับผม ผมขอถามอะไรคุณอย่างหนึ่งเถอะ ทำไมผมต้องแต่งงานกับคนอย่างคุณด้วย ฮะ ไหนคุณลองบอกมาสิว่าคุณวางแผนยังไงหลังแต่งงาน ว่าคุณจะช่วยงานผมยังไง ผมอะทำเพื่อคุณได้ทุกอย่างนะแต่แค่ผมเลือกเก้าอี้นวดให้แม่ตัวเดียวอะคุณยังขัดผมเลย ผมขอถามคุณอย่างเถอะ ว่าผมมันล้าสมัยหรือคุณมันไร้สมอง
นี่
ใช่ คุณอายุ20ก็จริง แต่คุณจงรู้ไว้นะ ว่าคุณไม่ได้อายุ20ทุกปี และในทุกๆปี มันก็จะมีคนที่อายุ20เหมือนกับคุณ